พงษ์ทองรอดสว่างผู้รับบทเป็นสายไหมครับ น้องปูนบอกไม่ไหวแล้วอ่ะ ท่านต่อมาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ผู้ที่รับบทเป็นรักครับ ซีเวกุลครับ ชัยปรีชาผู้กำกับของเรื่องสวัสดีวันจันทร์ พี่กอ Oh my god my brother Oh my lord เฮ้ย ดึงเข้าไป สุดยอดครับพี่ต่อวันนี้ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยแนะนำตัวดีกว่าว่าตัวเองชื่ออะไรและก็รับบทเป็นใครและอยากจะให้พูดถึงตัวละครของตัวเองซะหน่อยว่า character ของบทที่เรารับเนี่ยมันเป็นยังไง
เริ่มที่ใครครับพี่ท็อป
เริ่มที่น้องปูนได้เลยครับเออ
โอเคครับพี่ท็อป
พูดเหมือนไม่อยากพูด
แต่จริงๆแล้ว
อยากพูด
อยากพูดจริงแก
อ่ะมาเข้าเรื่องครับ สวัสดีครับปูนะครับรับบทเป็นเต้ดันเต้ครับผม
เย้
เต้ดันเต้
ใช่เต้ดันเต้
ดันเต้นี่ชื่อมันเท่มันเท่จัดเลยนะ
คือจริงๆอ่ะคนไทยจะเรียกเต้แต่ว่าถ้าแบบว่าเขามีชื่อแบบชื่อสากลไงชื่อดันเต้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า ดันเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริง
ดัน
ๆ นะ ตอน cast อะมันแค่ชื่อเต้
เอาสิ เอา
ไอ้ดันเต้เนี่ย
อ๋อนี่
มันทำการบ้านมาเอง
ปูน อ๋อปูนไปเติมเองเออ
เติมมาเองดันเต้
อ่าอ่าอ่า
อะไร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 อธิบาย
อะไร
character ก่อน
อ่าอธิบายอธิบายหน่อย
เออ
ไม่ได้ชมตัวเองนะอันนี้มัน character นะ
เออถ้าไม่ได้พูดก็ไม่รู้หรอก
ก็คืออ่าโอเค คือเต้นะครับจะเป็นคนที่อ่าเป็นหนุ่ม hot ในมหาลัยมี passion ครับ แล้วก็อ่าเป็นคนใจกว้างค่อนข้างแบบใจกว้างแม้แต่กระทั่งกับศัตรูของเราอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่แบบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะหล่อรวยสปอร์ตกทมอ่ะประมาณนั้น
อืม โอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ชาย perfect คนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับผม
ใช่ไกลตัวเลยทีนี้
โอ้ เอ้ยไม่ไกลไม่ไกลกับปูนมาก
ไปยี่สิบเลย
ให้กันหลังเวทีหลังเวที แล้วเต้ทีนี้มามันมันเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายของหลู่เวลานี้ยังไงบ้างครับปูน
จริงๆเอ่อเต้นะครับจะเป็นเหมือนแบบว่าศัตรูหัวใจของเอิร์ธคือเราเหมือนกับว่าชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
อ๋อ ชอบสายไหมเหมือนกัน
ประมาณ ใช่ครับ แล้วก็เลยแบบว่าจะมีการฝ่าฟันกันเล็กน้อยเพื่อจีบสายไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าโอเคโอเคนะฮะพูดถึงสายไหมแล้ว นี่มาให้เจ้าตัวที่รับบทสายไหมบ้างดีกว่านะครับน้องพีพีครับเชิญแนะนำตัวเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ พีพีปุญญ์ปรีดีค่ะ รับบทเป็นสายไหมค่ะ
สายไห ไหมเนี่ยในเรื่องคือเป็นรุ่นน้องของทางเต้และเอิร์ธไหมหรือว่ารุ่นเดียวกัน
ขอบคุณค่ะ เป็นเป็นรุ่นเดียวกับเต้ดันเต้ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเขาอยู่มาเดี๋ยวรอให้เขาอธิบายตัวเขาเองดีกว่าแต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราค่ะ
โอเค ครับ
character สายไหมก็จะเป็นเด็กร่าเริงสดใส จริงๆก็เป็นเหมือนตัว popular ในมหาวิทยาลัยเหมือนกัน
เป็นดาวคณะเป็นสาวดาวคณะ
กึ่งกึ่งไหมคะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็จะแบบมีน้องๆชื่นชอบแล้วก็อยากรู้ว่า เอ้ยพี่สายไหมแบบใช้ชีวิตยังไงแบบมีพี่สายไหมเป็นแรงบันดาลใจแบบนี้
อ่าเป็นไอดอล
แต่ว่าเขาก็มีเป้าหมายในชีวิตเขานะคะ
อู้อยากเป็นอะไร
เราอยากไปต่างประเทศเราอยากไปเติบโตค่ะ
อ๋ออยากไปแบบอยากไปได้แบบ explore โลกใบนี้
ถูกต้อง feel แบบ
อะไร
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ
เลย
ได้ไหมครับแฟนๆโอ้โหเออนี่คือสายใหม่ของเรามาที่พี่วิกบ้างดีกว่า
ได้ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
ในเรื่องผมรับบทเป็นรักครับผมรักก็จะเป็นเพื่อนสนิทของโอบในเรื่องที่ชื่อเอิร์ธ
คือซีกันเลย
สีกันเลย แต่ว่าด้วยนิสัยของเราเราจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับผมอย่างผมอย่างเงี้ยในเรื่องเนี่ยเราเราจะเพิ่งเรียนจบ ส่วนเขายังคงเนี่ยเรียนอยู่เหมือนที่น้องสายไหมบอกเมื่อกี้นี้
อ่า
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเล่าเองดีกว่า
ครับ อ๋อซ้ำชั้นนี่หว่า
เออหนักเลยหนัก
ใช่
อย่าไป
เลย
ไหมโอบ
พูดอย่าไปพูดอย่าไปพูดเดี๋ยว
แต่ไม่ได้เรียนคณะหมงหมออะไรอย่างนั้นนะไม่ได้เรียนหมอ
ไม่ได้เรียนหมอ อ๋อ
แต่แปดปีครับ
อ่า
อ๋อโควต้าโควต้าคือโควต้ามหาลัยเนี่ยจะเรียนได้แปดปี
อ่า
อ่า
คือเอาไปเต็มเต็ม
ใส่เต็ม
ใส่เต็มเต็มมาเดี๋ยว
เต็มข้อ
เดี๋ยวมาดูในหนังว่าทำไม
ใช่ครับแล้วเรา
แต่พี่วิกแต่พี่วิกคือเรียนเก่งเรียนตามปกติ
จบเลยเราเรียนจบแล้วออกมาเราก็เริ่มหาการหางานทำแล้วนะคะแล้วก็อ่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคือ
จบละ ครับ
character เราจะเป็นคนที่คอยห้ามเพื่อน
อืม
เวลาเพื่อนทำอะไรไม่ดีเราก็จะคอยห้ามเขาแบบเฮ้ยเอิร์ธมึงอย่าซีเลงเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
เออทำตัวดีๆเดี๋ยวมึงจะซูหลิงนะ
อ้าว
อ่า
คนละเรื่องซะแล้ว
คนละเรื่องเอออันนี้อันนี้สวัสดีวันจันทร์
เออ แต่ผมว่าตัวละครนี่ก็คล้ายๆพี่วิกอยู่นะเพราะพี่วิกดูมีความใจมีความใจเย็น
อ่า
อ่าครับผม
มีความใจเย็นแล้วก็แบบเวลาน้องๆจะทำอะไรพี่วิกจะคอยห้ามคอยห้ามตลอด
ใช่ใช่แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วหนังจะพาเราไปสู่ในจุดที่เราจะเจอ limit ของเราเหมือนกัน
อุ้ย
อ่า
ว่าความใจเย็นของเรามันมันก็ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
จะมีน็อตหลุดเหมือนกัน
อ่าแต่จะเป็นยังไงรอดูในหนังดีกว่า
อ่า ได้เลยได้เลยนะครับมาที่น้องเบลบ้างเชิญค่ะ
ครับผมของหนูนะคะ เล่นเป็นกิมจิค่ะ
อืม
อ่า
เปรี้ยวสมชื่อเลย
อ่า
ต้องบอกว่าเปรี้ยวมาก
คือเป็นสาวแซ่บเหรอกิมจิอ่ะ
คือไม่ได้แซบทางด้านการแต่งตัวนะ แต่ปากแซบ
อ่
อ่
สุดๆใช่
า
า
แล้วก็จะแบบ
คือด่าได้หมดเลย
ใช่ค่ะด่าได้หมดแล้วก็ทุกซีนที่มีกิมจิคือต้องต้องมีคำด่า ก็คือเป็น feel แบบคู่กัดกับพี่เอิร์ธค่ะเป็นเครื่องด่าพกพา
อ่า เป็นเพื่อนกัน
มีแต่คนเป็นศัตรูกับผมเนาะ
เป็น
เออคู่กัดเยอะเนาะคุณอะ
เออ มีคุณมีเพื่อนป่ะเนี่ยในเรื่องนี้หรือคุณสายเดี่ยว
ขนาดชีวิตจริงผมยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลย
จริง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 
เฮ้ยคุณนับเป็นเพื่อนผมปะเนี่ย
ผมเป็นรุ่นพี่
อ๋อโอเค
โอ้ผมไม่ไม่อยากเป็นเพื่อนคุณหรอกอ้าวต่อน้องกิมจิคือจริงๆเป็นเพื่อนกับเอิร์ธ
ค่ะ เป็นอ่าเป็นแฟนกับรักในเรื่องค่ะแล้วก็
อ๋อเป็นแฟนกับรัก
ใช่ใช่
ใช่ค่ะเป็นคู่กัดกับพี่เอิร์ธค่ะ
ครับ อ่า
คือจะช่วย support กันคอยตักเตือนเอิร์ธว่าเฮ้ยเอิร์ธไปเรียนหนังสือเอิร์ธทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็คือช่วยตบแปะตบแปะให้เอิร์ธมันมี
ประมาณ
ช่วย
ความ
นั้นประมาณ
ด่า
เป็นคน
นั้นใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมทีนี้มาถึงตัวเอิร์ธบ้างคุณโอบ
ครับผม
เอิร์ธนี่จากที่ทุกคนพูดมาเนี่ยคือ กะเลวราดเลย
มีแต่เรื่องดีๆ
คือแย่มาเลย
ให้มองเป็นเรื่องดีๆ
เอาเหรอเรื่องดีมันคือยังไงของเอิร์ธ
เรื่องดีๆเนี่ยก็คือการเรียน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแปดปีเนี่ย ถือว่าเขาอยากจะศึกษาเป็นศาสตราจารย์
อ๋อเรื่อง
เขาเป็นวัยรุ่นเห็นแก่เรียน
เรื่องของความรู้เรื่องของวิชาการเนี่ยคืออยู่ในหัวหมดแปดปีนี่คือเรียนมาเยอะกว่าชาวบ้าน
ใช่แล้ว เรียนมาแล้วถามอะไรเลยแบบได้เยอะแยะไปหมด
ก็เลยเรียนแต่ว่าตอนในเรื่องเนี่ยคืออยู่ปีที่แปด
ใช่ครับผม
แล้วลักษณะนิสัยของเอิร์ธนี่เป็นคนยังไงเป็นคนเอ่อนิ่งๆเป็นคนวายๆหรือว่ายังไง
ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิตครับผมก็คือนอกจากไม่ทำอะไรแล้ว
ครับ อืม
เรียนก็ไม่เอาแล้วรักเอ่อก็คือวันหนึ่งเรียนไม่ยุ่งครับ
มุ่งแต่
จนวันหนึ่งนะครับ มีเป้าหมายใหม่
เออ
เรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่หญิงอย่างเดียว
มุ่งแต่หญิงอย่างเดียว
ใช
ก็คือ่เจอกับสาวที่เราชื่นชอบอะแหละ
ถูกต้อง
ซึ่งก็คือสายไหม
ก็คือน้องสายใหม่ แล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่วันวันหนึ่งครับ
ครับ
เราตื่นมาเราเหมือนได้พรจากฟ้ามาหนึ่งข้อครับผม
อือหือ
ซึ่งฟ้าเขาบอกว่าอ๋อไม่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 ก็คือเสกให้เราเนี่ยอยู่ในวันที่หนึ่งเมษายนอยู่เรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย
ก็คือติดลูปไปเรื่อย
คือหลับตาตื่นมาปุ๊บหนึ่งเมษาหลับตาตื่นมาปุ๊บหนึ่งเมษา
ๆถูกต้อง แล้วเราก็เลยใช้วิธีนี้นะครับผมในการทดลองจีบน้องสายไหมไปเรื่อยๆ
ในเวต่างๆอ่าฮะ
วิธีไหน work ก็ติ๊กเอาไว้วิธีไหนไม่ work ก็ติ๊กเอาไว้ มีทั้งวิธีที่ดีแล้วก็วิธีที่ไม่ดี
เออ
อาจจะต้องไปไปแบบไปแลกด้วยอะไรหลายอย่างมา
ครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยคิดเผื่อใจเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเขาหลุดออกมาจาก loop แล้วเนี่ย
เออ
จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะว่ามันไม่รู้นะว่าจะหลุดเมื่อไหร่
ใช่แล้วเขาก็ enjoy กับการใช้ชีวิตอยู่ใน loop นี้มากๆเลย
เออเพราะรู้ว่าถึงแม้วันเนี้ยเราจะทำอะไรผิดพลาดไป
ใช่
เราก็ยังมีพรุ่งนี้เสมอ
เขาถือว่าเป็นวัยรุ่นกล้าทดลองหนึ่งคนนะ
เออเออเออเป็นวัยรุ่นการทดลองคนหนึ่ง
ใช่ก็คือวันหนึ่งตื่นมาปุ๊บ อ้าว เป็นวันที่สองเมษายน
เฮ้ย
เอาละครับผม
ทีนี้ลำบากละ
หนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับผม ปกติเนี่ยหนังเรื่องอื่นเวลา loop เกิดขึ้นนะครับผมเราคือเราหลุดออกจาก
ครับ
loop ได้เมื่อไหร่ หนังเรื่องนี้จบเลย
เออ
แต่ว่าหนังเรื่องนี้นะครับผม หลุดจาก loop เมื่อไหร่ นี่เพิ่งเป็นแค่การเริ่มต้น
อ๋
อ่า
ถูกต้องครับ
อ ก็แสดงว่าต้องถามพี่ก่อผู้กำกับของเราพี่ก่อครับเอ่ออ่ะหนังลูปเวลาเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาของการลูปเนี่ยสักประมาณ
ครับผม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง
ครับ
แต่เนี้ยช่วงที่หลุดจากวันจันทร์ไปเนี่ยคือประมาณอาจจะประมาณต้นๆกลางๆเรื่องก็หรอพี่ก่อ
แทบจะครึ่งครึ่ง
แทบจะครึ่ง
อ่า
อ่าคือเราเรายังมีความสนุกของการเป็นหนังวนลูปอยู่
ๆครับ
แต่ว่าเราคิดต่อไปกว่านั้นว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราต่อยอดจากตอนจบของหนังเรื่องอื่นๆนะมันมันจะสนุกไปในแบบไหนได้อีก
ครับอ่าเอาล่ะไหนๆพี่ก่อก็มาถึงบนเวทีกับเราในวันนี้พูดถึงกลุ่มนักแสดงก้อนนี้ดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเราไปรวบรวมแก๊งแบบแก๊งสามชาตินี่มาได้ไงนะฮะไม่ใช่แก๊งอเวนเจอร์นะเป็นแก๊งสามชาตินะครับผม
สามชา อ่า
ใครมาก่อนคนแรกพี่ก่อ
สามชาก็ซาได้พี่
สามชาติเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเอาเริ่มเริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
ผมรักพี่ก่อนนะครับผมบอกไว้ก่อน
ครับผม
เพราะว่าจริงๆผมกับพี่ก่อผมกับพี่ก่อกับโอบเนี่ยคือรู้จักกันมาพี่ก่อเนี่ยเคยมาร่วมงานกับน้องแต่สมัยฮอร์โมนเนาะ
ใช่
อ่า
แล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook แล้วก็พี่ก่อเนี่ยเห็นว่าทุ่มเทกับหนังเรื่องนี้มาหลายปีละใครเป็นนักแสดงคนแรกที่มาร่วมทีมทีมนี้ฮะ
พี่คนนี้
คุณโอบมาก่อนเลย
อ่า ถูกต้อง
คุณไม่ติดสินบนอะไรอ่ะคุณพี่ก่อเนี่ย
อยู่แล้วผมไม่เคยได้เพราะว่าคุณภาพผมอยู่แล้วผมได้เพราะติดบนตลอด
ยอมรับเฉย
เออแซวเล่น
แซวเล่น ครับ
ก็คือไป cast
ให้เขาเล่าให้เขาเล่า
ได้ได้ได้
ให้ให้ก็คือมา cast ให้มา cast เพราะว่าพอเราอยากได้พระเอกตลกอะ
อืม
เราเรารู้สึกว่าโอบได้แต่บทดราม่ามาตลอดเลยแต่เรารู้ว่าตัวจริงเขาเป็นคนยังไงไง
เป็นคนดี
มันเป็นคนกวนมันเป็นคนกวนๆแต่จริงๆถ้าถ้าหนังโอบเนี่ยตั้งแต่
ใช่
Blue Hour
อ่า
ครับ
ไล่มาจนถึงแสงกระสือ
ครับผม
ก็ยังไม่มีความเอ่อ comedy มาให้เห็นเลย
ใช
ใช่
น่าสนใจน่าสนใจก็เลย
่
เข้า character กวนเนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าถามที่ต้องถามคนนี้คนนี้คือรีวิวของจริง
เอา เออ ฮะ
ใครที่คุณคิดว่ากวนที่สุดในชีวิตคุณครับ
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้ถามผมเหรอ
ถามคุณ
คิดยากมากเลย
ครับผม
พ่อแม่คุณก็อยู่ด้วยวันนี้
อ๋อใคร
กวนที่สุดในชีวิตเลยเหรอ
เออ
ก็ต้องเป็นโอบเลยฮะไม่มีใครที่จะแบบทำอันตรายอะไรผมได้
อ่า
นอกจากไอโอบ
อันตรายเลยเหรอ
พี่วิกพี่วิกพยักหน้าเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
ครับ
ผม
No comment ครับ no comment
ในหัวคือมีภาพตอนที่เราถ่ายทำอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีหนึ่งพฤติกรรมที่อยู่ในหัวผมเป็นภาพจำอยู่เสมอเสมอ
สิ่งนั้นคือ
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่ผมไอ้ทุกคนเนี่ยที่มองหน้ากันเนี่ยเป็นภาพจำเดียวกันหมดเลย
ครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
ครับผม
อย่าไปเห็นด้วยอะไรล่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
คือโอบในในกองเนี่ยเขาจะเป็นคนกวนๆแล้วเขาจะเป็นคนคนที่แบบว่าชอบแกล้ง
ครับ เออ
อ่า entertain อะไรอย่างเงี้ยอย่างโดยเฉพาะพี่ๆทีม art
อืม
อ่าก็จะโดนโอบเป็นพิเศษสนิทกันสนิทกัน
ที่ สนิทกัน สนิทกันก็จะโดน
ก็เขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้ในกองมันแบบมีสีสัน
เดี๋ยวขอวนกลับมาที่คำถามพี่ก่อนนิดนึงนะครับผม
แหม ไม่อยากโดนไม่อยากโดน
ว่าทำไมพี่ก่อถึง
นี่หนูเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย
เลือกผมเป็นนักแสดงขึ้นมานะครับมันเกิดจากการที่ผมเคยพูดกับพี่ก่อไว้หรือว่า
เออ ครับ
ครับ
จับมือกันเมื่อสิบปีที่แล้วไว้
เออ
ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ได้ทำหนังพี่พี่ก่อบอกว่าผมอยากให้คุณมาเล่นนะ
เฮ้ย
เราพูดแบบนี้นะเมื่อสิบปีที่แล้ว
มันเป็นคำสัญญามิตรภาพเมื่อนานมาแล้ว
ใช่แต่วันที่มา cast อะผมก็บอกเขานะว่าพี่ผมมาชิวๆเอาที่พี่อะอยากคือถูกตรงตาม character ที่พี่อยากได้
เอาตามหน้างานเลยพี่ก่อประมาณนี้
ใช่ ใช่สุดท้ายแล้วแต่ผมก็ตบหลังเขาอยู่ดีบอกว่าแต่ก็สัญญากันไว้นะแซวเล่นแซวเล่น
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไง
เราจะไปเวเราจะ
<laughs>
เออไม่ได้ตบหลังจิกหลังเขาใช่ไหม
ครับผม
เออแต่สุดท้ายก็ได้มาเป็นนางเอกคนแรกของเรา
ใช่
ใช่ครับก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
นะฮะหลังจากนั้น ด้วยประการทั้งปวงแล้วใครตามมาต่อพี่ก่อ
ครับผม
คนนี้ต่อ
นี่
ต้องหาพอเราได้หัวหมู่แล้วเราต้องหาคนที่เคมีเข้ากัน
อ่า
เออ
ก็ลอง cast กันเยอะครับผมสารภาพว่าตอนแรกไม่ค่อยได้ดูละครน้องพีพีเท่าไหร่เคยเห็น
อืม
ค่ะ
หน้าแวบๆอืมแล้วก็พอมา cast ปุ๊บตกใจเพราะว่านี่ไม่ใช่สายไหมแบบที่เราคิดไว้แต่น้องพาไปไกล
อืม
อื
ว่ะ
เออ
เหมือนน้องตีความอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีมุมนี้ได้แต่ว่า
อ่า
น้องเติมมาแล้วเราก็เลย adapt บทให้เข้ากับสิ่งที่น้องตีความ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เวลาที่เราเป็นผู้กำกับแล้วแล้วพยายามจะ create งานขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย แล้วนักแสดงเขา deliver ถึงกว่า หรือว่าได้อะไรที่มันเซอร์ไพรส์เป็น element ที่มันเซอร์ไพรส์เราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าน่าร่วมงานด้วยจังเลย ก็กลายเป็นน้องผู้หญิงคนนี้อ่า
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นคนอื่นๆก็ตามมาประกอบร่าง
ก็ตามมาคนคนนี้เขาอ่าในเรื่องเขาขายของสายมูเตลูใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นนำพระเครื่องทั้งกล่องมาขายให้ดูในตอนแคส
<laughs> ถูกถูกซึ่งพี่บิ๊กมีอยู่แล้ว
คืออ่าเล่าก่อนว่าพี่เคยทำรายการเป็นเป็นรายการท่องเที่ยวแล้วก็แบบไปเที่ยวตามวัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นกึ่งกึ่งสารคดี
ครับ
แล้วเวลาเราไปเยี่ยมวัดเยี่ยมอะไรเงี้ยถ่ายทำเสร็จปุ๊บอ่าพระอาจารย์พระครูต่างๆท่านก็จะให้เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เรามาเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราไปถ่ายมาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในกลุ่เราก็จะมีเยอะมากเลย
เป็นที่ระลึก ครับ อืม
วันไปแคสก็ควักออกมาเลยนี่มีดหมอ อย่างนั้นเลยเตรียมมามีดหมอ ตะกรุด
ตะกรุดตะกรุด
เออตะกรุดต้องมาตะกรุด
อ่า
หางช้างหางช้างมีหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็นำมาเป็นอุปกรณ์ในการแคสเพื่อให้มันแบบว่าเข้าเข้าถึงตัวละครมากขึ้น
ซึ่งพี่ก่อก็เฮ้ยคนนี้มันสายลึกว่ะ
ใช่แล้วผม
พี่พี่กอบอกไอ้นี่แม่งบ้าว่ะ
เออ
แล้วผมชอบผมชอบความแข็งแกร่งในน้ำเสียงของเขามากเขาเป็นคนที่แบบน่าจะกำลาบ
เออ
พี่เอิร์ธได้อ่า
อ่าอ่าใช่เพราะว่าคนที่จะมาเล่นเป็นรักเนี่ยจะต้องมีความเป็นเพื่อนสนิทก็จริงแหละ แต่ต้องเป็นคนที่พูดแล้ว เออต้องฟังนิดนึง
ใช่
ไม่งั้นจะไม่มีใครฟังใครแล้วก็เตลิดกันไปหมดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ได้พี่โอบได้พี่พีมาได้พี่วิกเตอร์มา
กิมจิ
กิมจิก็ตามมาเลย
เพราะเขาแซบแซบในบทมาก
เออ
คือต้องบอกว่าตอนที่ cast มาหนูแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยความที่แบบว่าเป็นนักร้องแล้วเราแบบว่าไม่ได้แตะแบบสายนี้เลยสายแสดงเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีคำคำหนึ่งที่ทำให้หนูสามารถ
ครับ อืม
cast ผ่านเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว
คำนั้นคือคำว่า
ซึ่งเดี๋ยวไปดูในหนัง
อยากให้ไปดูในหนังมากกว่า
อุ้ยคำหยาบแน่เลย
สุดสุด
ผมว่าทุกคนเดาได้
สุดๆเลยเหรอฮะ
สุดสุดๆเลยค่ะใช่
ตรงคนตรงข้ามกับ character เบลของจริงเลย
อ่าเออแต่
เบลไม่พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
จริง
จริงครับแล้วเบลพูดเพอมากเลยนะ
ใช่
ไม่อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยคุณ
ปกติ
เรื่องจริง
พี่โอ๋
หนูไม่
เรื่องจริงเรื่องจริง
ผมผมว่าตามพี่โอ๋
เรื่องจริงไม่เคยเลิ่กลั่กเลยเลย
อันนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าจริง ๆ แล้วแล้วน้องเบลในชีวิตจริงเป็นคนพูดเพอหรือเปล่า
เป็นคนพูดเพราะ
หนูเป็นคนพูดเพราะค่ะ
เพอมากครับ
อยากให้น้องเล่าเรื่องแบบว่าที่บ้านอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่แถวนี้ด้วยค่ะ
อ่าเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ครั้งแรกที่พูดคำหยาบ
เออ
คุณแม่ร้องไห้เลยค่ะ
อุ้ย
คุณแม่แบบไม่เคยสอนให้ลูกพูดแบบนี้
ลูกสาวที่เราฟูมฟักมาตั้งแต่เด็กคำนั้นพูดคำนี้ออกมาซะแล้ว
ใช่
เออ
ใช่แต่ตอนนั้นเป็นคำหยาบแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะต้องรอดูว่า react คุณแม่หลังจากดูหนังเรื่องนี้จบจะเป็นยังไงค่ะ
เพราะคุณแม่คุณ ไม่รู้
นี่เลยครับพี่ก่อเลยครับ
เออ
เขียนบท
แต่ว่าตัวละครมันต้องพูดอย่างนั้นจริง
ใช่
อ่า
มันเป็นการแสดงค่ะ
มันเป็นการแสดงเป็นการแสดงเดี๋ยวดูน้องน้องเบลในเรื่องนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วที่น้องปูนล่ะมายังไงอ่ะพี่ก่อ
ๆคนคนนี้เขา
รักพี่ก่อนเลยนะ
เขามีเหตุมีเหตุผลเดียวเลยครับเขาเดินเข้าห้อง cast มา
ครับ
แล้วเขาบอกผมว่าเขาอยากเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเรื่องตัว
า
อันนี้เรื่องจริงครับผมเป็น
ละครนี้
ขออีกทีขออีกทีพี่ก่อ
พยาน
เอาเอาไปที่พี่ก่อน
ปูนปูนเดินเข้ามาในห้อง cast แล้วพูดว่า
พี่ก่อครับผมอยากเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่
อยากเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่นี่แฟนๆน้องปูนอันนี้เป็นได้ยังฮะ
ไม่เรื่อง น้องเฟรมเงียบเชียวเฟรมเงียบเชียวตอนเดินเปิดประตูไปเมื่อกี้นี่
เป็นได้เป็นได้
ไม่ใช่ฟังก่อนมันคือมันคือ ref ตัวละครนี้
อ่าเพราะตัวละครเนี้ยเขา perfect
ใช่แล้วผมเอาจริงผมลึกๆแล้วผมเป็นคนที่แบบพูดแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อแต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจใน
อืม พีพีหน้าเสียเลยพูดอะไรเนี่ย
ไม่ไม่เสีย
ไม่แบบไม่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วเหมือนกับว่าเราก็ต้องแบบว่าเวิร์กช็อปทำ character อะไรใส่ตัวละครนี้เยอะๆ
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเพราะว่าตัวละครของของปูนเนี่ยมันมีความแบบมันหน้ามันโหนก
มันน่ามันโหนกครับ
เออ
แล้วก็รวยด้วย
หน้าหมั่นไส้ด้วยเอา
เออแล้วก็
เออ
คือผู้ชายเห็นแล้วจะแบบเหม็นขี้หน้า
แต่ไปไปมาๆจะชอบนะไปมาชอบ
ไอ้เนี่ย
เออ
ไม่เอาจริงๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนเราเลี้ยงปิดกล้องต่างหากแหละแล้วตอนนั้นเหมือน
เฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลย
เอาเอาเหลือ
เอาเลย
แล้วผมก็เหมือนผมแบบว่าเออก็แบบพูดประโยคนั้นออกไปว่าเป็นแบบเป็นเต้ลันเต้ครับผมใช่
อ่
อ่
แต่ว่า
า
า
ตัวจริงขอมั่นใจให้ได้ก่อนผมยังชมตัวเองสิบข้อแทบจะทุกวันอยู่
เออเฮ้ยเออเข้าใจ
นี่
เขาเขาเขาต้องเป็นแบบคนครินครินช์ที่ทุกคนรัก
ครับ
โอเคครับ
อ่า
เออเข้าใจเข้าใจ
หมดหมดแล้วเหรอการแสดงแสดงอะไรไม่พูดถึงเลย
ไม่คุณเล่นได้อยู่แล้วไงคุณเล่นดีอยู่แล้ว
แต่ปูนตัวจริงอ่ะเวลาเจอจะมีความถ่อมตัวจะมีความแบบว่าเดินเงียบเงียบแบบไม่ชอบเป็นที่ไม่ชอบเป็นไม่ชอบเป็นจุดสนใจอ่ะ
ใช่
จริงเหรอปูนเงียบเหรอ
ปูนอ่ะ จริง
พูดจริงเจอพี่ท็อปผมเงียบเดิน
เดินกุมมาเลยอย่างนี้เลยปึ๊บฟับ
ไม่ ด่าพี่ท็อปสื่อเยอะ
เหรอ
เกลียด
โอเคโอเค
ปกติเขาเจอผมไม่เคยเงียบเลย
อ่ะ เอาก็คุณสนิทกันแล้วไงนะฮะ
อ๋อ
พี่โอบ
อ่ะ
ไม่อยากเล่าเรื่องพี่โอบกับทีมทีม art เลยอะ
โอเคต่อไปได้เลยต่อไปได้เลย
บรรยากาศกาล่าวันนี้เหมือนมันยืนยืนคุยไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
แล้วก็ให้ทุกคนได้ฟังไปเรื่อยๆนะฮะโอ้แต่คำถามยังเหลืออีกมากมายนะ
ครับ
เพราะว่านี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของพีเลย
คือเรื่องแรกที่ไป cast เหรอ
ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยแล้วหนูรู้สึกว่าแบบว้าวแบบเราได้มา
อ๋อ
cast แล้วแค่ได้ cast ก็แบบดีใจมากๆแล้วค่ะแล้วพอได้ได้รับเรื่องเล่นละกันพอเราได้มาอ่านบทเราก็รู้สึกว่าตัวละครสายไหมน่าสนใจมากเขาดูมีมิติของของตัวละครจริงๆคนคนนอกจะมองว่าเขาเป็นคนสดใสร่าเริงแต่สุดท้ายแล้วทุกคนมนุษย์ทุกคนล้วนมีอะไรในใจ
เออจริงๆก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะกับการที่เป็นหนังเรื่องแรกพี่ว่ามันต้องกดดันมากเนาะน้องพีพี
ตอนแรกอ่ะเหมือนจะกดดันแต่ด้วยความที่ว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะเรารู้สึกว่าพอเราทำงานแล้วมันสบายใจมันสนุกสนานอย่างเงี้ยความกดดันมันก็เลย
อืม ลดลงไป
ลดลงไปเยอะมาก
อ่าก็คือเป็นการทำงานที่สบายๆชิลๆนะกองของพี่ก่อน่าจะแบบน่าจะมันว่ะ
ๆใช่ค่ะ สนุกสนุก
ผมน่าจะไปเยี่ยมกองมาสักครั้ง
เออจริง
มันดันปิดไปปิดกล้องไปซะแล้วสิ
เราเปิดอีกคิวไหม
เปิดคิวให้ผมไปเยี่ยมเหรอ
ตอนพิเศษไหมคะ
ทำอะไรกันอีก
เออนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการแสดงของน้องพีจะเป็นยังไงกับหนังเรื่องแรกนะครับ
ค่ะ
อ่า